กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กจะหายากนะครับมาพร้อมตลับเงินนะครับมามาพร้อมตลับเงินสวยๆครับ อ่ามาพร้อมตลับเงินสวยๆนะครับพระอ่าพิมพ์เล็กนี้หายากนะครับน่าใช้น่าห้อยนะครับ น่าแขวนนะครับมาดูเนื้อนะครับผิวพรรณวันนะเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ องค์นี้นะครับอ่าท่ามะไฟก็เป็นพระอีก อีกอีกอ่า อีกที่หนึ่งอีกองค์เออเขาเรียกอะไรที่ทันทันยุคหลวงพ่อทันตัวหลวงพ่อนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อดูง่ายๆเลยนะครับเนื้อดูง่ายๆนะพระก็จะผ่านการล้างมาบ้างนะครับ อ่าพระจะผ่านการล้างมาบ้างนะครับแต่ว่าดูง่ายนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเน่าๆเก่าๆนะครับมาพร้อมตลับเงินนะครับ อ่าตลับเงินอ่างานเก่านะครับหนาๆครับผมตลับเงินนะครับแกะลายลงยานะครับตลับสวยๆนะครับพระก็สวยนะครับพระข้างในจะเป็นอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเน่าๆนะครับเก่าๆนะครับส่องดูจะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับเนี่ยเหม็นมวลสารเยอะมากนะครับมวลสารเยอะมากนะครับ <coughs> เนื้อจะออกอ่า <coughs> อมเหลืองอมน้ำตาลหน่อยนะครับด้านข้างก็จะมีรอยปริรอยแยกสวยงามแบบนี้เลยนะครับรอยปริรอยแยกสวยงามเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับก็มาพร้อมตลับเงินเช่นกันนะครับมาพร้อมตลับเงินเช่นกันนะครับตลับเงินก็หนาอยู่นะครับพระสวยนะครับพระข้างในสวยนะครับฟอร์มดีเลยนะครับ เนื้อหามันมากนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆเนื้อเนื้อก็ถือว่าผ่านการใช้มาบ้างนะครับเนื้อออกเป็นมะขามเปียกเลยนะครับหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มนะครับด้านหลังนี่จะเห็นแร่ดอกมะขามสวยงามนะครับชัดเจนเลยนะครับเนื้อดินจะละเอียดยิบนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับพระซุ้มกอนะครับมีกูไว้ไม่จนนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหรือโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปเป็นพระผงวัดปากน้ำนะครับมาวันนี้มีมาแบ่งปันสี่องค์นะครับพระวัดปากน้ำนะครับมาพร้อมตลับนะครับจะเป็น เคลือบชะแลกนะครับในเป็นรุ่นหนึ่งนะครับสวยๆเลยนะครับมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ มาพร้อมตลับสวยๆครับองค์ที่หนึ่งนะครับเห็นหน้าตาชัดเจนนะครับองค์นี้ก็เห็นหน้าตาชัดเจนนะครับเคลือบแลบ เคลือบแลกนะครับสวยๆครับด้านหลังยันนะครับพระก็จะ หนาๆนะครับพระปักวัดปากน้ำนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สององค์ที่สองก็มีหน้ามีตานะครับมาพร้อมตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินผสมนะครับตลับเงินโรงงานตลับเงินผสมนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับก็จะ ทาแลกเกอร์เช่นกันนะครับก็จะมีบิ่นกระเทาะนิดนึงนะครับด้านหน้า นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับพระผงวัดปากน้ำนะครับองค์ที่สามนะครับ พระสวยนะครับพระสวยพิมพ์ดีนะครับนะมาพร้อมตลับพร้อมพร้อมห้อยได้เลยนะครับองค์ที่สามนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับก็ องค์นี้ก็สวยนะครับส่วนดูดูส่วนมากจะสวยทุกองค์เลยนะครับพระผงมาวัดปากน้ำชุดนี้นะครับก็ถือว่ามีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตาใส่ตลับมาให้พร้อมห้อยเลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับผม สำหรับพระผงวัดปากน้ำนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็ อ่ารูปรูปยังเป็นวัดปากน้ำอยู่นะครับอาจจะพูดไวไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับต่อไปจะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ฟอร์มดีนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อออกน้ำตาลเข้มๆนะครับเนื้อออกน้ำตาลเข้มๆนะครับนะด้านหลังก็จะมีรอยปีรอยแยกนะครับดูธรรมชาติดีนะครับต้องลงกล้องส่องนะครับลงกล้องส่องก็จะเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อจะรอยปีรอยแยกเนื้อหนึกนุ่มนะครับดูธรรมชาตินะครับต่อไปจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อสวยนะฮะด้านหลังจะเห็นมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับนะเนื้อหาจัดจ้านนะครับพระสมเด็จชุดนี้นะครับอันนี้ อาจจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับก็หรือเข้าตานะครับนะดู ตามด้านข้างก็จะมีมวลสารเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์สังคตินะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์สังคตินะครับ เนื้อแห้งแจ๊กนะครับเนื้อแห้งนะครับแต่ได้ว่าส่องดูก็นวลตานะครับหนึกนุ่มดีนะครับด้านหลังก็จะมีพวกแตกลายงานมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าด้านข้างนะครับมาสมเด็จก็จะไม่หนานะครับไม่หนามากนะครับอ่าไม่หนานะครับสมเด็จบางนางหนานะครับมีรอยปีรอยแยกสวยงามนะครับอีกองค์หนึ่งครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพวกนี้ก็แก่มวลสารนะครับอ่าก็จะมีพวก อ่า อะไรอะมวลสารต่างๆที่มันเขาใส่นะครับส่องดูก็จะเห็นชัดเจนนะครับพวกพระกุพระกวดพวกอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นต้นนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญหล่อสวยๆครับมีหน้ามีตานะครับอ่ามีหน้ามีตานะครับผม อ่าพระด้านหลังก็จะแทงรอยตะไบนะครับแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับเป็นพวกเนื้อทองผสมนะครับนะเป็นทองเนื้อทองผสมนะครับอ่าส่องดูก็จะเห็นพวกสีทองทองน้ำทองกระจายนะครับอ่าถือว่าสวยมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับสำหรับเจ้าสัวนะครับพระเขาจะเป็นพระหล่อหูในตัวเลยนะครับหล่อหูในตัวนะครับองค์ที่สองนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับเจ้าสัว จะมีสามองค์นะครับเจ้าสัวมีสามองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นพระกุนะครับพระหูยานลพบุรีนะครับองค์นี้ขึ้นไขนะครับหน้าตาชัดเจนสวยงามนะครับมีคราบประหลอดนะครับพระหูยานลพบุรีชุดนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับจะมีสององค์นะครับสำหรับพระหูยานลพบุรีนะครับพุทธคุณก็จะเด่นไปทางพวกคงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ ศิลปะลพบุรีสวยงามนะครับพระสวยนะครับองค์นี้ด้านหลังลายผ้านะครับก็จะขึ้นค่าประหลอดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระปูหนังนะครับพระปูหนังอยุธยานะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับองค์นี้สวยเดิมครับ ค่าประหลอดวิงวิงนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นนี้ชินตะกั่วเป็นชิ้นเงินนะครับพูดผิดนะครับเป็นชิ้นเงินนะครับขึ้นพายเงินทั่วองค์เลยนะครับขึ้นพายเงินทั่วองค์นะครับอาจะมีสององค์นะครับสำหรับพระปูหนังนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับโทรมาสอบถามถามไทยได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับก็ยินดีรับทุกสายนะครับอ่าหรือแอดไลน์มานะครับเอาเบอร์ไปค้นในไลน์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้าหก หกสามเจ็ดศูนย์นะครับเอาไปค้นในไลน์ก็จะขึ้นชื่อมาเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นพระลีลานะครับองค์นี้ก็สวยนะครับอ่าพระห้วยเขนนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับ แขนบ้างนะครับเนื้อดูง่ายดีนะครับสำหรับ ห้วยเขนองค์นี้นะครับเนื้อหามันๆนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับห้วยเขนก็เป็นพระที่น่าห้อยน่าใช้น่าแขวนนะครับเป็นพระที่ทันยุคหลวงพ่อนะครับทันยุคหลวงพ่อนะครับต่อไปนะครับเป็นชินราชอินโดจีนนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับพระสวยสภาพสวยเลยนะครับต่อโค้ดมีโค้ดนะครับส่องดูก็จะเห็นความเก่านะครับส่องดูก็จะเห็นความเก่านะครับสองสี่อ่าสองสี่แปดห้านะครับอินโดจีนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าใต้ฐานก็จะต่อโค้ดธรรมจักรอกเรานะครับวันนี้มีมาแบ่งปันหลายองค์นะครับอินโดจีนนะครับลองเลือกพิจารณากันดูอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองครับองค์นี้ก็สวยนะครับบัวอ่าพิมพ์ต้อเหมือนกันนะครับ อ่าน้ำทองกระจายนะครับน้ำทองกระจายเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับ ส่องตามซอกก็จะเห็นความเก่านะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับโค้ดธรรมจักรอกโนนชัดเจนนะครับอ่านี่ฮะต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับสำหรับชินราชอินโดจีนนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับหน้าเสาห้าสังกติยาวนะครับอันนี้น่าจะเสาห้าสังกติยาวนะครับ ผิดถูกพิมพ์ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับพระสวยนะครับ <coughs> แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สามครับ ต่อโค้ดนะครับมีต่อโค้ดชัดเจนนะครับบางองค์ก็จะไม่ต่อโค้ดก็มีนะครับแต่ว่าพระสวยนะครับ อย่างองค์ที่สี่ต่อไปนี้นะครับองค์นี้ก็ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับองค์นี้ก็ไม่มีโค้ดนะครับแต่ว่าพระสวยขึ้นน้ำทองทั่วองค์เลยนะครับ อ่าองค์นี้จะไม่ค่อยผ่านการใช้มานะครับองค์นี้นะครับถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับอ่าอันนี้องค์ที่น่าจะองค์ที่สี่นะมั้งครับนะแต่ใต้ฐานนะครับก็จะแทงรอยตะไบเก่าๆเรียบๆแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับองค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าจะเป็นหน้าเสาห้าเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็ ก็สวยนะครับองค์สวยมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับพระเนื้อโลหะเก่านะครับเนื้อหามันๆนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบองค์ไหน ถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยอีกองค์นึงนะครับดูโค้ดธรรมจักรโค้ดอกเราชัดเจนนะครับองค์อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับน้ำทองกระจายเลยนะครับองค์นี้ทั่วองค์นะครับ สีทองสุกปลั่งนะฮะสีทองสุกปลั่งนะครับ ผิวสวยนะครับ ผิวสวยนะครับ เป็นไม่มีโค้ดนะครับ องค์นี้นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมขอบคุณครับ กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ กับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินเก่านะครับ สองสี่กว่านะครับ เหรียญนี้ยุคสองสี่กว่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระรามแผงสอนนะครับ พระรามแผงสอนนะครับ เขียนว่าที่ระลึกงานพระเมรุนะครับ ท้องสนามหลวงสองสี่หกหกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์พายคู่เล็กนะครับ พิมพ์พายคู่เล็กนะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับ แต่เนื้อเก่าดูง่ายนะครับ เนื้อเก่าดูง่ายดีนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เหรียญกรมหลวงเมื่อกี้นะครับ เปิดไว้พันห้าร้อยนะครับ ลืมบอกราคานะครับ อี พี นี้จะบอกราคาไปเลยแล้วกันนะครับ ขุนแผนเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พายคู่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้สวยนะครับ เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ เดิมทีเจ้าของเลี่ยมทองมานะฮะ เลี่ยมทองมานะครับ ด้านหลังก็จะมีคราบอ่ากุคราบไข่นะครับ คราบรอยนิ้วมือนะครับอ่ามีอ่าเลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับ เลี่ยมจับขอบกันน้ำจะมีสององค์นะครับสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่ทั้งสององค์เลย สวยทั้งสององค์เลยนะครับ สวยทั้งสององค์เลยนะครับคราบรักลาดำสวยเดิมนะครับ คราบรักลาดำสวยเดิมนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ เปิดไว้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขุนแผนไข่พาซีกนะครับ องค์นี้ก็สภาพผ่านการใช้งานมาหน่อยนะครับ แต่ก็พุทธคุณครบถ้วนนะครับ สภาพก็พอสวยนะครับ ขุนแผนไข่พาซีกก็จะมีสององค์นะครับกูวัดพระรูปนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ อ่า ยุคเดียวกับขุนแผนบ้านกลางนะครับอ่าอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ผมองค์ที่หนึ่งนะครับ เอา แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์นี้จะสวยหน่อยนะครับ องค์นี้จะสวยกว่าองค์เมื่อกี้หน่อยนะครับ แต่ก็ผ่านการใช้งานมานะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ เอาแปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ แปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ อ่ามีสององค์นะครับสำหรับขุนแผนไข่พลาสติกนะครับอ่าไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับอ่าวัดตโนดหลวงนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองสี่เก้าน่าจะสองสี่เก้าหกนะครับที่ระลึกงานฉลองกุฏินะครับจะมีสองเหรียญนะครับสำหรับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงอันนี้เหรียญที่สองนะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองสี่เก้าแปดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกฐินนะครับกฐินนะครับอ่าองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับผมรายการต่อไปนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับอ่าเตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้สภาพใช้หน่อยนะครับคราบเหงื่อคราบไคลคราบเขียวขึ้นเต็มเลยนะครับคราบเหงื่อคราบไคลคราบเขียวขึ้นเต็มเลยนะครับด้านหลังก็มีแทงรอยตะไบแบบนี้นะฮะอ่าก็พระสวยนะครับยังพอสวยอยู่นะครับมีสององค์นะครับมีสององค์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับด้านหน้าก็จะสึกหน่อยนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับอาจจะมีสององค์นะครับสำหรับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์วัดห้วยเขนนะครับถ่ายมามันอยู่ในกรอบนะครับอันนี้เป็นเลี่ยมกรอบแบบกันน้ำนะครับจะมีอยู่สี่องค์นะครับเอาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นพระสภาพสวยอยู่นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับลองพิจารณากันดูนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามจะมีอยู่สี่องค์นะครับเป็นพิมพ์เล็กเรียกพิมพ์เล็กหน้าหนูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ไม่แน่ใจพิมพ์นะครับก็ลองพิจารณากันดูน่าจะแก่เงินนะครับจะขึ้นพายเงินตามในรูปเลยนะครับออกสีเงินเงินนะครับออกสีเงินเงินนะครับอ่าในองค์ที่สี่นะครับผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อหาสวยงามเลยนะครับตรงนี้นะฮะปั๊มซ้ำจะมีอยู่สามองค์นะครับที่นำมาแบ่งปันนะครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ ราคาพิเศษนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับผมเปิดไว้ หนึ่งพัน นะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สองครับอ่าองค์ที่สองก็ลองพิจารณากันดูนะครับพระสวยนะครับพระถือว่าพระสวยคมชัดนะครับอ่าเนื้อทองแดงรมดำนะครับรมดำยังอยู่นะครับรมดำยังอยู่ก็อ่ายังพอสวยอยู่นะครับแต่ก็ผ่านการใช้ผ่านการห้อยมาบ้างนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับก็จะมีอยู่สามองค์นะครับมีอยู่สามองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก ก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เนื้อแก่งเก่าเลยนะครับเป็นพระซุ้มกอ กูวัดพิกุลนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับเนื้อออกมะขามเปียกนะครับจะออกอาจจะลงรักนิดนึงนะครับจะลงรักนะครับมารักสวยเดิมนะครับมารักสวยเดิมนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับอันนี้จะหย่อนสวยหน่อยนะครับแต่ว่าเห็นแร่ดอกมะขามงามๆนะครับก็จะมีลงรักบ้างนะครับด้านหลังเป็นคลื่นกระดานแบบนี้เลยนะครับคลื่นกระดานนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับพระซุ้มกอเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับพระผงสุพรรณนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับองค์นี้เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับเนื้อละเอียดมันๆนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับอันนี้จะได้เนื้อเขียวนะครับองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองจะเป็นเนื้อเขียวนะครับอ่าเนื้อเขียวเนื้อโซนเขียวจะหายากนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับหาพระผงสุพรรณเอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับสภาพพอสวยนะครับยังเห็น อ่า ผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับเอา หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับด้านหลังยันนะครับด้านหลังยันนะครับองค์นี้ก็เนื้อเมฆพัดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับประมาณนั้นนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับผม รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเหรียญบาทน้ำมนต์ ที่ระลึกสร้างศาลานะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับศาลาการประเรียนนะครับจะมีโค้ดศาลานะครับเหรียญผ่านการใช้มานะครับอันนี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับ รายการต่อไปนะครับยังเป็นพระปิดตานะครับอันนี้น่าจะเป็นองค์ที่สามนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับปิดตา น่าจะเป็นมหาอุดนะครับนะปิดตามหาอุดหลังยันนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับสภาพสวยนะครับเอาพันหนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับปิดตานะครับจะมีอยู่สี่องค์นะครับมีอยู่สี่องค์นะครับปิดตาอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์นี้มีจานนะครับองค์นี้มีจานนะครับองค์นี้มีจานก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับรายการต่อไปนะครับพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณองค์นี้น่าจะเป็นองค์ อ่าองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับเพราะว่าดีไม่ได้เรียงรูปนะครับไม่ได้เรียงรูปนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับเอา หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับมีพระผงสุพรรณให้ชมหลายองค์นะครับอ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนื้อละเอียดมันนะครับด้านหลังก็จะเห็นพวกคราบรักราดำนะครับพระเหมือนจะโดนถูนะครับโดนฝนนะครับแบบโบราณนะครับเขาน่าจะเอาไปทำผงทำอะไรสักอย่างนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าองค์นี้ก็เนื้อหา ชัดเจนนะครับ องค์ที่ห้าเนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่หมดเลยนะครับ จะเห็นพวกแร่พวกมวลสารต่างๆชัดเจนนะครับ พระโดยรวมก็ถือว่าเป็นสภาพที่สวยนะครับ อาจจะโดนล้างมาบ้างนะครับ เป็นบางองค์นะครับ ก็แคปหน้าจอแอดไลน์มานะครับ เผื่อชอบองค์ไหนนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเป็นพระอ่าร่วงรางปืนนะครับ อันนี้เป็นสวรรคโลกนะครับ ก็เรียกกุสวรรคโลกนะครับ เป็นเนื้อสนิมแดงนะครับ เอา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 องค์ละเก้าร้อยนะครับ เพราะว่าพระจะหย่อนสวยหน่อยนะครับอ่าหย่อนสวยหน่อยนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ อันนี้จะมีอยู่สิบกว่าองค์นะครับ มีสิบกว่าองค์ลองเลือกดูนะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์นี้จะสวยมีหน้ามีตานะครับอ่าเป็นพระร่วงหลังลังปืนเป็นเนื้ออ่าตะกั่วสนิมแดงนะครับอ่านี่ครับหลังลังปืนนะครับ องค์นี้จะสวยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ มีหน้ามีตานะครับ องค์ที่สองนะครับเก้าร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับอ่าองค์ที่สามนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เป็นชุดอ่าเก่าเก็บสะสมของเจ้าของเดิมเขานะครับ เขาชอบพวกพระกุพระร่วงนะครับ พระกุพระร่วงนะครับ เนื้อหาก็ยังพอสวยงามนะครับอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอดูเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับอ่าพระก็หน้าตาก็จะมาลบๆไปบ้างนะครับ อาจจะ ตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะครับ กุสวรรคโลกสุโขทัยนะครับ องค์ที่สี่ อันนี้องค์ที่ห้านะครับผม องค์ที่ห้านะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจแล้วกันนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจนะครับ อ่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่ะ หรือโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ อันนี้องค์ที่หกครับ ส่วนมากหน้าตาองค์พระจะโดนโดนถูโดนอะไรไปนะครับ โดนถูโดนอะไรไปนะครับ เพราะว่าสาเหตุเดิมก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลี่ยมมาตั้งแต่เดิมนะครับ บางทีอาจจะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังอะไรเงี้ย ก็คือผ่านการใช้มานะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับ ก็จะเห็นหน้าตาลำไรนะครับมาจะเห็นหน้าตาลำไรนะครับ เอาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่แปดนะครับมาองค์ที่แปดนะครับ อันนี้ก็บอกราคาไปเลยนะครับ อี พี นี้นะครับ องค์ที่แปดนะครับ เก้าร้อยนะครับ มีอยู่ประมาณน่าจะสิบเอ็ดองค์นะครับ น่าจะสิบเอ็ดองค์นะครับ อันนี้องค์ที่เก้านะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ โดยรวมถือว่าพระชุดนี้ก็สวยนะครับ พระพระร่วงชุดนี้แต่ว่ามัน อ่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ สนิมไม่ค่อยแดงนะครับ อันนี้องค์ที่สิบนะครับ อันนี้องค์ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วกันนะครับ ก็ อ่า ไม่ได้เปิดแพงนะครับ ราคามา ก็ซื้อมาขายไปนะครับมาเหมามาขายไปนะครับอันนี้องค์ที่น่าจะสิบเอ็ดนะครับต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มานะครับง่ายสุดนะครับหรือใครจะเหมาก็ยกชุดก็ราคาก็ลดหลั่นลงไปได้อีกนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็ว่ากันไปนะครับรายการต่อไปนะครับมาชมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A เนื้อย่นย่นนะครับมาส่องดูตามซอกเห็นพวกรากผักชงผักชีอะไรเข้าตำรานะครับองค์นี้ขอพันห้าแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับราคาลดลดลดหย่อนลงมาจากเดิมนะครับปกติก็เปิด สองสามพัน นะครับอันนี้เอาพันห้านะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็ อ่า เป็นพิมพ์นิยมน่าจะพิมพ์นิยม บี นะครับเนื้อแก่พายเงินนะครับพายเงินคุมคุมทั่วองค์เลยนะครับมาลองพิจารณาดูนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นสามชายนะครับหน้ายิ้มสวยเลยนะครับองค์นี้ก็พายเงินคุมนะครับเป็นเนื้อคล้ายๆออกสำริดนะครับคล้ายๆออกสำริดนะครับองค์ที่สามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็อ่าแก่แก่พวกแก่น้ำทองนะครับส่องดูเห็นไหมฮะน้ำทองกระจายเลยนะครับรากผักทงผักชีที่สนิมขึ้นอ่าเต็มนะครับตามตำราเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับองค์นี้สวยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้สวยองค์นี้สวยเลยนะครับองค์จะอ้วนๆล่ำๆหน่อยนะครับขึ้นผิวผิวก็ขึ้นเหมือนในรูปเลยนะครับในรูปสตูนะครับองค์จริงเหมือนในรูปสตูนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นแก่ทองนะครับแก่ทองเหมือนกันนะฮะอ่าชุดนี้ก็จะ อ่าเขาเรียกอะไร เกล็ดทองกระดี่น้ำทองน้ำทองกระจายนะครับเวลาส่องดูตามซอกตามอะไรนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้จะเป็นสี่ชายนะครับพี่ๆนะครับลองพิจารณากันดูนะครับมานำมาแบ่งปันนะครับหลวงพ่อเงินเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์สุดท้ายนะครับจะเป็นเนื้อสำริดนะครับองค์นี้สวยมากนะครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับเนื้อสำริดเงินนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็มีคลิปมาให้ชมทุกวันนะครับผมขอบคุณครับ